อย่างนานกว่าจะได้มา 150 โทเค็นเนี่ย <laughs> เล่นเอาซะเหนื่อยเลย จะได้รู้ละว่าโซน50 โทเค็นเนี่ยมันมีอะไร เดี๋ยวรอตัวนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง ไป โซน50 โทเค็น เปิดกล่องก่อน ทุกๆ10 rebirth กล่องมันจะเปิดนะครับ อันนี้เผื่อคนที่ยังไม่รู้
โซน50 rebirth มีอะไร
มีกล่อง มีกล่อง โอ้ย หลักร้อยเลย ขอ250 นั่นแหละ เยี่ยม <laughs> มีอะไรอีก โอ้โห NPC เพียบเลย สีม่วงทั้งนั้น อันนี้ตู้สุ่ม สุ่มครั้งหนึ่ง10 โทเค็น เดี๋ยวมาเจอกัน สำรวจก่อนแป๊บนึง เอ้า มี2กล่อง เฮ้ย ดีจัด อุ้ย หลักพันเลย เยอะจัด โอ้โห อ๋อ นี่ไง ตู้300 โอ้โห แจ่มแมว สุ่มตู้นี้ละ ตู้10 โทเค็นคืออะไรไม่ต้อง 300 เลย ขอ legendary มาเลย โอ้โห epic โอ้โห เกือบจะได้ epic ละ ได้ยมทูตมา พลังเท่าไหร่ คูณเหรียญ125 แล้วก็บวกพลังงาน 2,500,000 ขอตัว rare หรือไม่ก็ epic หรือไม่ก็ legendary <laughs> โอ้โห common โอ้เลยจะเชื่อ พลังเท่าไหร่ เท่ากันเป๊ะเลย ต่อดี epic ผ่านหน้าไปแล้ว ตัว rare ตัว rare ตัว rare ดีดี โอ้เหลือจะเชื่อ คูณเหรียญ187 บวกพลังงาน 10 ล้าน เยอะจริง ต่อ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  จนกว่าจะหมดอ่ะ <laughs> legendary โอ้ไม่ epic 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 ดีดี โอ้มือสั่น มือสั่น โอ้ คูณเหรียญ250 บวกพลังงาน 20 ล้าน เยอะไปไหนวะหน้า จัดไปรัวๆ epic มาอีกได้ไหม โอ้ย legendary ผ่านหน้าไปละ epic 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 โอเคได้ตัวเดิมมาก็ไม่เป็นไร ได้อยู่ได้อยู่ ถือว่าเฟี้ยวอยู่นะเนี่ย epic มา2ละ ไปต่อหรือพอแค่นี้ ลองไปฟาร์มดูหน่อย เดี๋ยวไปอัพ UFO ก่อน ยังไม่แรงเลย unlock อะไรเนี่ย ใช้1โทเค็น จัดไป เหลือๆครับ พอละพอละ แค่นี้ก็พอละ ไปกลับไปฟาร์ม อย่างเท่ผมชอบจัดเลยระบบเนี้ย 20 ดาวสีน้ำเงิน 19 ดาวสีม่วง 20 ดาวสีน้ำเงินนี้ละกัน ลองดู รอกันยาวๆ กล่องโทเค็น โอ้โห 1,000 rebirth กว่าจะได้เปิดอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ผม rebirth ไป 95 เอง <laughs> แล้วกล่องนี้ล่ะ อ้าวไม่ใช่ อยู่ไหนละ นี่ไง 100 rebirth ผมว่าอัพอันนี้ดีกว่า มันจะได้ rebirth เยอะๆ ได้ 9 ครั้ง จัดไป ตอนนี้ผมสามารถ rebirth ได้ 20 ครั้ง ดีอยู่ดีอยู่ ประหยัดเวลาได้เยอะเลยเนี่ย 200 trillion ฟาร์มยาวๆเลย ต้องรอดูตัวนี้ว่ามันจะได้เท่าไหร่ ผมว่า 200 trillion น่าจะได้อยู่ เร็ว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 เอาจะเบียดทำไมเนี่ย เอ๊ะมันเดินแซ่จังเลย ตอนนี้ผมมีอยู่4 trillion เอาไอ้หนุ่ม ไม่ได้พูดเลย ตอนนี้ผมมีอยู่4 trillion โอ้โห 3.4 QA อย่างเยอะ drop อะไรมาตะกี้ ระดับแร คูณเหรียญ 187 แล้วก็คูณดาว 375 ก็ไม่ได้ต่างอะไรกันเยอะ <laughs> นึกว่ามันจะเยอะกว่านี้ เป็นไง หัวพัมคิน หรือเปล่า ก็ไม่รู้ <laughs> โซน50โทเค็น หลักๆก็น่าจะมีแค่นี้ มี2กล่องให้เก็บ มี2ตู้สุ่มสัตว์เลี้ยง ไป rebirth กัน 200 trillion จัดไป ได้มาเท่าไหร่เมื่อกี้ <laughs> ดูไม่ทัน โซนต่อไปน่าจะเป็นโซนอวกาศ จะเปิดใน 3 วัน 6 ชั่วโมง 37 นาที น่าจะเป็นโซนใหม่ถัดจากโซน 50 โทเค็น ส่วนอันนี้ Roblox World คืออะไร ไม่แน่ใจเหมือนกัน ใช้ 100 โทเค็น ลองดูดิ teleport อะไรเนี่ย What มันคือโลกใหม่เหรอ มีกล่องด้วย เก็บกล่องก่อน ได้อะไรเนี่ย ทิกคืออะไร คือหน่วยเงินใหม่ใช่ไหม โอ้โห ซับซ้อนจัด <laughs> อ๋อ คือมันใช้แยกกันเลยใช่ไหม ไอเนี่ย ไอหมวกเนี่ย อ๋อ โอเคละ เข้าใจละ คือถ้ากับว่าต้องฟาร์มใหม่ใช่ไหม โอ้โห ลึกจัดๆ แมปนี้ <laughs> นึกว่ามันจะมีแค่นั้น ที่ไหนได้ โอ้โห ยังมีกี่ประตูเนี่ย drop หมวกมา ใส่หมวกก่อนเลย อ้าว ไหนอะ โอเค โอเค นี่ไง ใส่อันนี้เข้าไป ถ้างั้นสัตว์เลี้ยงก็ไม่มีผลดี ใช่ เพราะว่ามันเป็นโลกใหม่ สัตว์เลี้ยงใหม่ สัตว์เลี้ยงก็ต้องใหม่ด้วย ได้อะไรมาเมื่อกี้ UFO 100 แล้วก็ 5,000 มันก็เหมือนแบบ เริ่มเล่นใหม่ปะ <laughs> แต่เป็นอีกโลกหนึ่ง น่าจะอย่างนั้น ผมว่าคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนละกัน อันนี้เดี๋ยวค่อยมาทำแยก ใครอยากจะรู้ว่าโซนถัดไปเนี่ยมันมีอะไรอีก กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้เลยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือน ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้ โอเค ไปละ เจอกันคลิปหน้า
Aromena koson kadang kalong mena nesi Longka kata tomi arimene kasos ni hale hale hang mene karang karakatos kemana ajaran atau mangkarang kati.
Orang mang sadaran ambo kang daan ko su moto seni sarang karang karang menang jare moto reta yota reta amo reta kara kara mena jarang ទុកពីយ៉ាងផ្នែកគុំម្ដងបន្តទៀតមកសុំផងអេឡា។